She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook.
ครับ ต้นนี้เป็นต้นสุดท้ายนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ดอกซากุระเมืองไทยนะครับ แต่ก็ ดอกเหลือน้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาหลังจากนี้แล้วก็อาจจะเห็นแต่ใบไม้นะครับ แล้วก็ต้นมัน ดอกก็จะร่วงหมด
Oh, traveler, you carry the sun in your stride.
ดอก พญาเสือโคร่ง ซากุระร่วงหมดแล้ว
Behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
ครับ ในการเดินทางไปแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ต้องใช้เวลาหลายวันนะครับ เนื่องจากมีทางคดเคี้ยวนะครับ แต่ Big Road ก็อาศัยเป็นช่วงๆนะครับ คือช่วงแรกนะครับ ออกเดินทางจากลพบุรีก็เลิกงานนะครับ เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ก็คิดว่ายังไงก็ขับไม่ถึงเชียงใหม่แน่นอนนะครับ ก็กะจะไปพักนะครับ ระหว่างทางนะครับ ก็น่าอยู่ที่เขตรอยต่อเราระหว่างกำแพงเพชรกับจังหวัดตากนะครับ เส้นทางที่ Big Road เลือกนะครับ ก็ในขาไปนะครับ ก็จะไปเส้นทางหลักนะครับ ซึ่งมีจุดชาร์จรถไฟฟ้าจำนวนมากนะครับ ก็ลพบุรีนครสวรรค์นะครับ โดยผ่านที่อำเภอท่าวุ้งบ้านหมี่นะครับ แล้วก็เข้าสู่สายเอเชียนะครับ ซึ่ง ระยะทาง ก็อาจจะไปถึงช่วงจังหวัดนครสวรรค์กับกำแพงเพชรก็น่าจะ ประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับ ก็คิดว่าจะแวะพักที่กำแพงเพชรนะครับ ก็ในใจนะครับ ก็กะว่าจะนอนในรถ
The chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year.
ครับ ในวันที่2นะครับ Big Road ก็ออกเดินทางจากกำแพงเพชรนะครับ เมื่อคืนนอนที่กำแพงเพชรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไป ผ่านเส้นทางตากนะครับ เข้าสู่เถินลำปางนะครับ ลำพูน แล้วก็เชียงใหม่นะครับ คืนนี้ Big Road ตั้งใจว่าจะไปนอนที่อุทยานดอยปุยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ คือจะมีลานกางเต็นท์อยู่ที่นั่น และอุณหภูมิก็ จากเช็คอยู่ใน Google Map นะน่าจะประมาณ 10 กว่าองศานะครับ ก็ คิดว่าน่าจะได้สัมผัสอากาศหนาวของเมืองเชียงใหม่นะครับ แล้วอีกวันหนึ่งค่อยเดินทางต่อไปที่แม่ฮ่องสอนนะครับ ในการเดินทางครั้งนี้นะครับ Big Road ก็จะไม่ใช้แอปที่มีการจอง ล่วงหน้านะครับ จะเป็นการ walk in เหมือนเราขับรถน้ำมันเลยนะครับ ในการเดินทางท่องเที่ยวระยะไกลนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ก็ทดลองดูนะครับ เส้นทางที่ Big Road ใช้เดินทาง ขึ้นไปยังเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นเส้นทางหลักนะครับ ข้อดีก็คือมีจุดชาร์จนะครับ หลายหลายที่นะครับ ก็ ทางก็หลายเลนนะครับ ก็แล้วก็มีที่แวะ พักรถแวะเที่ยวตลอดเส้นทางในการเดินทางนะครับ ก่อนจะถึงตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ
I've never named while I stay
สำหรับแอปพลิเคชันที่ต้องมีนะครับ สำหรับการเดินทางไกลนะครับ ให้เกิดการ ลื่น ราบลื่นนะครับ ก็แนะนำนะครับให้โหลดแอป แล้วก็พร้อมกับผูกกับบัตรเครดิตไว้ด้วยนะครับ ก็แอปที่ Big Road ใช้นะครับในการเดินทางก็มีของ PEA นะครับ Volta นะครับ เป็นแอปที่ครอบคลุมที่สุดนะครับในเส้นทางสายเหนือของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ แล้วก็อีกแอปหนึ่งก็เป็น EV Station Plus นะครับของ PTT มีจุดพักเยอะนะครับ หาง่าย อันนี้เป็นแอปสำรองที่ Big Road ใช้นะครับ ก็ไม่ได้ walk in นะครับ ก็คือแอปนี้ส่วนใหญ่ต้อง เป็นการจองนะครับ แล้วก็อีกแอปหนึ่งนะครับก็ Elexa นะครับของกฟผนะครับ e g e t นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในปั๊ม PT นะครับ ข้อดีก็คือสามารถ ชาร์จรถจอดนอนได้ด้วยเลย ส่วนใหญ่ปั๊ม PT ก็จะมีจุด สำหรับจอดนอนด้วยนะครับ เป็นจุดแคมป์นะครับ ก็อีกแอปหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็น PlugShare นะครับสำหรับวางแผน ดูรีวิวว่าตู้ชาร์จนั้นเสียไหมนะครับ แล้วก็มีคนใช้อยู่หรือเปล่านะครับ
Still anchored by my fear.
เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลคร่าวๆนะครับจาก Google หน่อยนะครับว่า จุดที่ Big Road จะไปกางเต็นท์เป็นยังไงบ้างนะครับ
Oh,
การกางเต็นท์ที่ดอยปุย ลานกางเต็นท์ดอยปุย เป็นหนึ่งในจุดกางเต็นท์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเชียงใหม่ เพราะเดินทางสะดวกจากตัวเมือง แต่ได้บรรยากาศป่าสน และอากาศที่หนาวเย็นตลอดปีครับ ข้อมูลสำคัญของลานกางเต็นท์ดอยปุย บรรยากาศ ลานกางเต็นท์ล้อมรอบด้วยป่าสนเขาทั้งสองด้าน อากาศจะเย็นกว่าในตัวเมืองเชียงใหม่ ประมาณ 5 ถึง 10 องศาเซลเซียส ในตอนกลางคืนและเช้าตรู่มักจะมีหมอกปกคลุม สิ่งอำนวยความสะดวก มีห้องน้ำและห้องอาบน้ำแยก ชายหญิง น้ำเย็นจัดตามธรรมชาติ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีเจ้าหน้าที่อุทยานดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เต็นท์ให้เช่าสำหรับคนที่ไม่ได้นำอุปกรณ์มาเอง ทางอุทยานมีเต็นท์ถุงนอนและเครื่องนอนให้เช่าครับ ร้านอาหาร มีร้านอาหารสวัสดิการให้บริการ เวลาเปิดปิดประมาณ 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา มีเมนูตามสั่งกาแฟและมาม่า การเดินทางด้วยรถ EV เส้นทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ ขึ้นดอยสุเทพดอยปุย เป็นทางลาดยางตลอดสาย รถ EV สามารถขึ้นได้สบาย แต่ควรชาร์จไฟจากตัวเมืองให้พร้อมก่อนขึ้น เนื่องจากทางค่อนข้างชันแบตเตอรี่จะถูกใช้งานมากกว่าปกติครับ อัตราค่าบริการโดยประมาณ ค่าเข้าอุทยาน ชาวไทยผู้ใหญ่ 60 บาท ทับ เด็ก 30 บาท ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง ค่าพื้นที่กางเต็นท์ กรณีนำเต็นท์มาเองประมาณ 30 บาทต่อคน คืน ค่าเช่าเต็นท์และอุปกรณ์ ประมาณ 225-400 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดเต็นท์และจำนวนเครื่องนอน สถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียง 1. จุดชมวิวดอยปุย เดินจากลานกางเต็นท์ไปไม่ไกล ชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอก 2. หมู่บ้านม้งดอยปุย เยี่ยมชม วิถีชีวิต ชาวเขาชิมกาแฟ ดอยปุย และถ่ายรูปกับสวนดอกไม้ 3. พระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศ ชมความงามของดอกไม้เมืองหนาว ห่างออกไปประมาณ 4-5 กิโลเมตร 4. วัดพระธาตุดอยสุเทพ จุดแวะพักก่อน หรือหลังลงจากดอยปุย ข้อแนะนำเพิ่มเติม การจองในช่วงฤดูหนาวพฤศจิกายนมกราคม ควรจองพื้นที่ผ่านระบบออนไลน์ของกรมอุทยานแห่งชาติ DNP ล่วงหน้า ไฟฟ้าที่ลานกางเต็นท์ไม่มีจุดปลั๊กไฟให้ต่อลากยาวเข้าเต็นท์แนะนำให้เตรียม power bank มาให้เพียงพอ หรือฝากชาร์จที่ร้านสวัสดิการในกรณีจำเป็น ขยะ อุทยานมีนโยบายลดขยะ ควรนำขยะกลับออกมาทิ้งด้านล่าง หรือทิ้งในจุดที่จัดเตรียมไว้ให้มิดชิด เพื่อป้องกันสัตว์ป่าครับ
Or wandering dance.
She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid.
เส้นทางที่จะไปดอยปุยนะครับ จุดกลางเต็นท์ของ Big Road ก็จะมีความ แคบนะครับ แล้วก็ทางชัน รถสวนกันลำบากนะครับ ก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ มีบางจุดนะครับ ที่ต้องใช้แตรส่งสัญญาณ ให้รถข้างหน้าทราบนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นจุดอับโค้งนะครับ ไม่สามารถเห็นรถข้างหน้าได้นะครับ
Afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train, and I'll never see your smile again. She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain.
Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ Big Road ก็ มาท่องเที่ยววันหยุดนะครับ วันนี้มาที่เชียงใหม่นะครับ จุดที่ Big Road ยืนอยู่ก็เป็นลานกลางเต็นท์ดอยปุยนะครับ ก็คืออุทยานแห่งชาติดอยสุเทพนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเป็นเวลาประมาณบ่าย 4 โมงเย็นนะครับ อุณหภูมิที่นี่ก็ 18 องศานะครับ ก็ถือว่าเย็นนะครับ ตอนนี้เย็นแล้วก็คืนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อากาศ จะเย็นกว่านี้ไหมนะครับ เดี๋ยว Big Road จะพาเพื่อนๆนะครับไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับลานกลางเต็นท์นะครับ แล้วก็ เราจะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ แล้ว Big Road ก็เอาพาสปอร์ตมา ให้เจ้าที่เขา ปั๊มเซ็นรับรองนะครับว่าได้มาถึงที่อุทยานนี้แล้วนะครับ พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วตาม Big Road มาครับ
You carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid, or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes too late? Oh, traveler, the world is your open gate, and I just stood afraid of fate. If I don't take that step today.
ครับ Big Road ก็ได้มาลงทะเบียน เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ค่ากางเต็นท์นะครับ คนละ 30 บาทนะครับ แล้วก็ค่ายานพาหนะ 30 บาทนะครับ รถยนต์นะครับ ก็ชำระเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะไปหาดูที่กางเต็นท์นะครับ แล้วก็ คืนนี้จะมาดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ บนที่ Big Road กางเต็นท์นะครับข้างบนนะครับก็จะมีห้องน้ำ นะครับ แยกชายหญิงชัดเจนนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ ก็
Boots at the corner
เดี๋ยวเราลองดู นิดนึง
with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named.
ครับ หลังอุทยานนะครับก็จะมีร้านค้าบริการนักท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ
The way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride.
เป็นพวกเครื่องจักสานนะครับ
Behind what I hold inside. If I don't ask your name today,
นี่น่าจะเป็นที่ใส่ตังเหรียญ
ได้ถามได้ค่ะ
จ้ะ
The chance
อุ๊ยกล้องเขาทำไมสวยจังอ่ะ
beside your
เขาถ่ายรูปออกมาสวยสวยดู
ครับ
She hums a tune I've never heard.
<laughs>
มีแต่ขนมมาม่าน้ำ
ครับก็ที่นี่ก็มีของขายด้วยนะครับเพื่อนๆที่ไม่ได้เอา เสบียงมามีมาม่านะฮะมีมาม่าขายนะครับมีน้ำมีกาแฟนะครับก็จะปิดประมาณ6โมงนะครับเปิด6โมงเช้านะครับ ก็ ถ้าไม่ได้นำอะไรมาก็รีบมาซื้อก่อนนะครับเดี๋ยวเย็นๆก็จะปิดแล้วไม่ได้เปิดตลอดนะครับ ครับเมื่อกี้ Big Road เดินสำรวจบริเวณรอบๆนะครับด้านล่างนะครับ ก็นักท่องเที่ยวกางเต็นท์หมดเลยนะครับ Big Road ก็ได้ อยู่หน้ารถเลยนะครับตรงนี้ กางเต็นท์ครับก็ไม่ไกลเท่าไหร่
What I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ก็ อากาศหนาวเย็นนะครับเช้ามา อุณหภูมิที่ Big Road ไปดูนะครับเช้านี้ 12 องศานะครับก็เดี๋ยวมาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับว่า อากาศยามเช้านะครับ ที่นี่นะบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับดูภาพนี้ นะครับพร้อม
comes too late.
ครับด้านหลัง Big Road นะครับก็เป็นเพื่อนๆนักท่องเที่ยวนะครับมากางเต็นท์นะครับ ที่นี่นะครับก็ดูบรรยากาศนะครับ
And I just stood.
Afraid of fate if I don't take that
ครับ ตรงข้างจุดที่ Big Road กางเต็นท์นะครับ ก็เห็น ซากุระเมืองไทยนะครับพญาเสือโคร่งนะครับ ซึ่งออกดอกออกเป็นสีชมพูนะครับ
See your smile again.
ครับจุดไฮไลท์นะครับ นักท่องเที่ยวตื่นเช้ามาต้องมาเช็คอินที่ป้ายอุณหภูมิ 12 องศานะครับ เช้านี้นะครับ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป หลายคนเลยนะครับ ครับ สำหรับแนวนี้นะครับ เจ้าหน้าที่จะทำไว้สำหรับจอดมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะมีล็อกตีเส้นไว้ แล้วก็จะมีป้ายบอกไว้นะครับ เป็นลานจอดมอเตอร์ไซค์ ครับซ้ายมือ Big Road นะครับ ก็เป็นจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้นักท่องเที่ยวนิยมมากางเต็นท์
I see her
เป็นอันดับหนึ่งนะครับรองจากที่ Big Road ก็คือถ้าเรามาวันหน่อยนะครับ เราก็จะได้เลือกพื้นที่จุดนี้นะครับ เป็นจุดแสงแรกที่ได้รับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีดอกซากุระแซมๆอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูแสงแรกกันนะครับ ตรงจุดกางเต็นท์จุดแรกนะครับ โซน B นะครับโซนนี้ นะครับ ตามมาครับ
Keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard in languages I can't speak.
ครับ ที่เห็นอยู่ก็เป็นโซน A นะครับ อยู่ชั้นบน โซน B อยู่ชั้นล่างนะครับ
On her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler,
ครับ หลัง Big Road ยืนอยู่ก็เป็นโซน B นะครับ จุดกางเต็นท์เป็นโซนไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้น ฝั่งขวามือของ Big Road เนี่ยครับ
If I don't ask your name today, I may never get the chance
ดอก
to walk beside your wandering dance.
พญาเสือโคร่ง ซากุระร่วงหมดแล้ว
Maybe next year.
ข้างล่างนะก็เป็นวิว บรรยากาศของตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ถ้าเรายืนจากจุดนี้นะครับ ก็สามารถมองเห็นนะครับ แต่เช้านี้จะมีหมอกนะฮะอาจจะไม่ค่อย ต้องรอสายๆหน่อยก็จะมองตัวเมืองเชียงใหม่ได้เลยนะครับ มองลงไป ครับ ด้านล่างนะครับ จุดโซน A โซน B จะมีห้องน้ำหลายที่นะครับ มีตรงนี้ที่หนึ่งที่เห็นอยู่ แล้วก็ข้างล่างนู้นเลย ก็มีอีกที่หนึ่ง ห้องน้ำเยอะนะครับ ครับ แนวที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็เป็นแนวต้นซากุระเมืองไทยหรือพญาเสือโคร่งนะครับ ซึ่งจะออกดอกสวยงามนะครับ ช่วง ปีใหม่นะครับ แต่ว่าปีนี้ ดอกซากุระ หรือพญาเสือโคร่งออกเร็วหน่อยนะครับก็เลยจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเขา ดอกเริ่มร่วงไปหมดแล้วนะครับ ซึ่งปกติบรรยากาศจุดนี้จะสวยงามนะครับเราจะมองเห็นดอกซากุระบานเต็มเลยครับ ตลอดแนวลงไปถึงข้างล่างเลยนะครับ ก็จะมีหลงเหลืออยู่อีกต้นหนึ่งนะ ที่ยังเป็นดอกสีชมพูอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
I see her boots at the corner cafe with a notebook.
ครับ ต้นนี้เป็นต้นสุดท้ายนะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ดอกซากุระเมืองไทยนะครับ แต่ก็ ดอกเหลือน้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาหลังจากนี้แล้วก็อาจจะเห็นแต่ใบไม้นะครับ แล้วก็ต้นมัน ดอกก็จะร่วงหมด ครับ ไฮไลท์เลยนะครับ โซนดีนะครับ ก็สวยงามนะครับพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วจะมองตัวเมืองเชียงใหม่ นิยามเช้านะครับกลางคืนก็จะเห็นแสงไฟจากตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยนะครับ จุดนี้สวยงามแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ ถ้ามา แต่ว่าต้องขนสัมภาระลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเดินไกล ประมาณ 200 เมตรได้นะครับ จากจุดจอดรถนะครับ ถ้าสัมภาระเยอะก็จะเหนื่อยหน่อย
Dance.
She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear.
ครับ อันนี้ก็เป็นโซน E นะครับตอนแรก Big Road คิดว่าสุดแค่โซน D นะครับพอเดินลงมาตามทางก็จะมีอีกจุดหนึ่งครับโซน E น่าจะเป็นจุดสุดท้ายจริงๆนะครับแล้วก็จุดนี้ ใกล้ห้องน้ำด้วยนะครับ แต่ว่าความสวยงามอาจจะสู้โซน D ไม่ได้นะฮะ ในการมองเห็นวิวตอนกลางคืนและ ตอนเช้านะครับ เพราะว่าโซน D เป็นโซนที่สามารถเห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้น วิวมองเมืองเชียงใหม่ นะครับแล้วก็กลางคืนก็จะเห็นเป็นดาวบนดินมองลงไปข้างล่างนะครับ ก็สรุปแล้วจุดที่ดีสุดก็จะเป็นโซน D ที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆมากางเต็นท์นะครับจุดนู้นเต็นท์จะหนาแน่นกว่าทุกโซน
Maybe next year in Madrid or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes too late? Oh, traveler, the world is your open gate, and I just stood afraid of fate. If I don't take that step today,
ครับ แนวโซน C นะครับก็จะมีร้านอาหารอยู่บริการด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ไม่ได้เตรียม เสบียงมานะครับสามารถมาสั่งอาหารได้เดี๋ยวเราเดินไปดูเมนูใกล้ๆกันมีอะไรบ้าง ครับเมนูอาหารก็ไม่แพงนะครับ60 บาทเกือบทุกรายการเลยนะครับ ครับด้านข้างศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็มีจุดล้างจานนะครับ พื้นที่ สูบบุหรี่นะครับ
She moves like a map with no borders, a whisper caught.